กับสบายดียามยามคือส่องหน้าใช่ปะ ยามสวยทุกคน มื้อนี้เรายังอยู่ที่เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อ งานแต่งของ อ่ามื้อเป็นมื้องานดองของน้องชายอันหมู่เบากอเนาะทุกคนแล้วเราก็เลยเตรียมงานเพิ่นก็ซอยเวียกเพิ่นเนาะพี่น้องซอยก็บ่ได้ซอยหยังหลายเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะทุกคนอันนี้คือไม้คานเนาะพี่น้องบ่แม่นด้ามฟอยเนาะ บ่แม่นด้ามฟอยหรือว่าด้ามไม้กวาด อ้าคือแดดแท้บ่ เดี๋ยวสิมาหาบน้ำพี่น้องว่าสิหาบได้หรือบ่ได้นะพี่น้อง แต่แต่ยังน้อยนะลัดประมาณ สิบ สิบเอ็ดสิบสองปีเนี่ยลัดหาบอยู่เด้อแต่ว่าตอนนี้แบบสิบหกปีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้หาบมาประมาณ โอ้ยหลายแต่หลายปีแล้ว เออ มันถ้าไม้คานไม้คานเนาะอันนี้เขาเอิ้นถ้าไม้คานมันแข็งน่ะมันสิหนักถ้าไม้คานมันอ่อนมันสิบ่หนักแต่ว่านี่มันแข็งเนาะพี่น้อง โอ้ยน้ำลายอันผงขออภัยหลายทุกคนมันเป็นไม้น่าสิเป็นไม้พะยูงเนาะก็เลยอันแข็ง เจ็บบ่าปะ เป็นหยังคือหาบน้ำเอาทั้งๆที่มีบ่อบาดาลอยู่เพราะว่าเขาเจ้าอัน เอาไดอันเป่งมาพี่แต่ว่ามันบ่ขึ้นน้ำมันบ่แห้งคืออยู่บ้านหลัดพี่น้องมันก็เลยแบบได้หาบขึ้นไปเทิงเรือนไว้ล้างถ้วย อันตกหัวคันไดนี่คือสิบ่ได้เมื่อบ้านเลย อึ๊บ ขึ้นยาก ขึ้นบ่ได้ แป๊บ ขึ้นบ่ได้ อึ๊บ เก่ง ได้อยู่แต่ว่าเราบ่เคยมันก็เลยแบบสั่น
Luôn là vừa cả hai em
ถ่ายคลิป
คือไปปตะแลนมา และการ
พอแล้วบ่
เอาแกจังนานปากกัน
พอแล้วบ่ถามเขาเจ้าว่าพอแล้วบ่ดาวพอแล้ว โดย
สมัครอันก็จะ
อันนี้สิเป็นเฮือนครัวเนาะทุกคนบ่ก็ถ่ายทางในให้เบิ่งแล้วเนาะ เพราะว่าอันเฮือนเก่านี่เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนครัวแต่ว่าเฮือนใหม่นี่แบบบ่อนรับแขกแล้วก็บ่อนนอนเนาะพี่น้องบ่อนอยู่บ่อนเซา มันเป็นน้องของอันหมู่บ่ก็ คนหยังพี่น้องเอ้ยงามงามตัวน้อยๆขาวๆคนทางนี้น่ะผู้หญิงผู้ชายมีแต่ผู้ขาวๆงาม เดี๋ยว มื้อนี้เราก็สิถ่ายหลายๆอย่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เราสิอยู่บ้านนี้เบิดมื้อเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้เรามาฮอดก็สิประมาณบ่ายสองโมงแต่ว่ามื้อนี้แบบเราสิอยู่เบิดมื้อแล้วก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิดเบิ่งเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเพราะว่าเรามาบ่อนต่างถิ่นเนาะพี่น้องมันเป็นหยังที่แบบว่า เรานี่ยังตื่นเต้นแล้วก็มักบรรยากาศมักแบบวิถีชีวิตแบบนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้องก็ถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะทุกคนไป ถ้าเขาไปหยัง เขาเอาหมูกับไก่ไปเฮ็ดหยังบ่ เอาไปเฮ็ดหยังหมูกับไก่ หลังจากที่เราตักน้ำแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันเขาเจ้าแห่แห่แห่ไผ่แห่เคยมาแม่นบ่แปะแห่ไผ่เนาะ แห่ไผ่กับแห่เคยแต่ว่าแตกต่างจากบ้านเราแรงนะทุกคน เขาเจ้าอันถือต้นได้แปะ เด้นะสิเป็นต้น ต้นสิมีเงินเนาะ แต่บ้านเรานี่ต้นอันนี้ถือลงวัดเนาะแต่ว่าเขาเจ้าอันเฮ็ดแห่ แห่ไผ่แห่เคยมาอันนี้เรา บ่ฮู้ว่าแนวใดเนาะทุกคนมีแต่เด็กน้อยเด็กน้อยหลายแรงอีหลีเดะ ใช่เจ้าสาวเด้ซะ เจ้าสาวมาแล้ว ผู้ถือต้นนะ เออ เขาเจ้าขี่รถไถมาพี่น้องดูสองคันรถไถนะอ๋อ บ่บ่คือบ้านเราเด้บ้านเรานี่กินแต่เบียร์พี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็เจ้าแห่มาแบบเงียบๆเลย แห่มาแบบ เออเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งทางในนะทุกคน ใช่เจ้าบ่าวเด้ซะ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวฮะ เอออันอันนี้บ่เจ้าสาวนะ เออเสื้อเหลืองเนาะพี่น้องเจ้าสาว แบบ ขออภัยหลายเนาะทุกคนลัดถ้าลัดสิถามเขาเจ้าแต่ว่าอัน เฮาเว้ากัน <laughs> บ่ค่อยรู้เรื่องอะนะ อ่ะก็เลยถามเบิ่งนะพี่น้องต้องถามน้องดาเพิ่นใส่ดาเจ้าสาวเด้
ใส่เสื้อเหลือง
โอ้ยจังแม่นเพิ่นงาม <laughs> สบายดีกล่องเด้อ
สบายดี
อ่าเสื้อเหลืองน่ะ
แม่น
เขาเจ้าเฮ็ดหยังนี่ขึ้นไปหยัง ไปอัน บ่จักคือกันเนาะ <laughs> ยังบ่ทันละเคยแต่งงานเลยถามว่าเขาขึ้นไปหยังดาบ่จัก <laughs> อันนี้สิเป็นหมู่บ่หมู่ผู้สาวเบิดเลยเออมีแต่ผู้โสดเบิดบ่
แม่น แม่นโสดเบิด
เอ อ
เอาก็โสด
<laughs> หากะโสดนั่นวะ เออเขาเจ้าก็เปิดเพลงแล้วเด้บัดนี้ ผ่อน ผ่อนไหม ผ่อนนะแม่ อันนั้นน่ะมันเป็นอันอีหยังบ่อนเงินนะ เขาเอิ้นอะหยังเงินนะ อันน่ะบ้านเอื้อยนะเขาเอิ้นต้น
แม่นเฮา
ต้น เออ มีแต่เด็กหน่อยเนาะ นี่เป็นฝ่ายเจ้าบ่าวนะทุกคน บ้านกับบ้านใกล้ๆกัน สาวแปรสบายดีเด้อสาวแปร งามเบิด
ยืนไก่คนงาม
งามเอื้อยเบิด <laughs> ยังบ่ทันละอย่างมา เสียงเพลงมันดังแฮงนะทุกคนยานติดลิขสิทธิ์อยู่ แต่ว่าเพลงลาวบางที่ก็บางเพลงก็บ่มีลิขสิทธิ์แต่เราก็บ่แน่ใจเนาะทุกคน ป๊าด อันนี้เป็นเส้นทางที่เราขี่รถมาเนาะทุกคน
สบายดีไหม
สบายดี <laughs> พากันเฮ็ดหยัง เขาเจ้าสิฮู้หาอยู่ พากันเฮ็ดหยัง บ่ได้ออกหน้าบ่ อ๋อ เฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วบ่เขาให้
ยัง
เออ
น้องค่ะ
ยิงสอง ยิงสองบ่หรือชาย
แล้วเราให้ไหล
ยิงบ่ยิงเบิดสอง
ไหล
เออ ว่าป้ามันเพิ่นย้าน <laughs> ย้านเฮา ฮะ เออเขาบอกเดี๋ยวว่าเขาไปไสดะ ฮะ
คุณเอาก็ป่วย
ขุดเอากกล้วย
โดย
ปะเอากกล้วยเขานี่
แม่นก่อน
ขอนะเขาเจ้าก่อนวะ
เล็บเล็บอย่าง
<laughs> สบายดีแม่ ขอกกล้วยเลยวะอันนี้ก็หมกเพื่องนะทุกคนอ่ะเขาไปน้ำอันนี้เป็น
เออ
เออ ที่แท้บ่ได้บอกน้ำมันนะเออน้ำเล่าเสยเราบ่ได้บอกน้ำไป
ว่าไงแล้วคอแต่เมื่อวานนี่
เออแล้วขอน้ำเราแต่วันต้นหมากมังกรเนาะ
อ๋อใช่แหละทางเขา
อืม
น่าจะเนี่ย
น่าสิเขาทางนั้นได้
ไหน
มันก็สิม เซาแปนี่รู้สึกว่ามาพี่แล้วตัวใหญ่เนาะพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านแล้วตัวน้อยๆนึง น้องดาตัวน้อยกว่าเซาแปเด้ แต่ว่าเป็นตาหักนะพี่น้องผิวเนี่ยขาวขาวพี่น้อง ทางชนเผ่ามะกองเนี่ยมังกองเนาะ ผิวขาวตัวน้อยๆขาวๆ ผู้ชายก็ขาวผู้หญิงก็ขาว อืมดินบ้านเขาเจ้าน่ะงามเนาะทุกคนสิเป็นปลูกมักนัด ปลูกมัน เอาต้นน้อยเด้อเด้อดา
ต้นหน่อย
โดย เอื้อย เอื้อยก็เว้าคืนนั่นแหละ <laughs> คือหู
ได้เนาะมา
อ่ะมันสิเป็นภูนั่นนี่เนาะตีนภูเนาะมีสูงนี่พี่น้องบ่ทางมันก็สิสูงอ้าใหญ่โพดติ
ได้ นี่แหละ
เอาต้นใหญ่เลยหรือบ่
ฮะ
ใหญ่บ่ใหญ่โพดบ่
บอได้
อ๋อ ซื้อซอยน้องเด้อไปมากล้วยตอนนี้ติอันนี้แม่นบ่ดาหรือกล้วยหยังฮะ
แม่
ตอนนี้บ่
บ่แม่นบ่แม่น
มากล้วยหยังซั่นนี่
กล้วยเวียดจะกล้วยหยัง
อ๋อกล้วยหอมเนาะทุกคนบ่เคยเห็นกล้วยอันหอมจักเทื่อคิดว่ากล้วยตอนนี้ ให้เอ้ยเอ้ยแปะถือนำก็ได้เลือกหาหรือว่า
ตาก็
มาทันที
ตาก็บ่
ฮะ
มาฮอดสวนตาบ่ค่อยไวปานใดเห็นบักนัด
<laughs> ในใส่แปลมาเบิ่งดูตาบ่ไหวนะอ้าวก็เคยเห็นบางนัดที่มันเป็นหมากแล้วมันก็สุกทุกคน
ตาบ่ค่อยไวปานใดเห็น
อืม อ่ะหมากนัดหลายเลยเนาะ ทั้งพี่น่ะปลูกอิหยังก็งามพี่น้องหมากใหม่นะบ่คือดินบ้านลัดเด้ต้นไม้สังเกตอันนี้สิเป็นต้นหมากนัดเนาะ นี่หมากนัดเด้นี่สับปะรด เขาเจ้าบ่ได้กินบ่เนี่ยมันน่าสิสุกแฮงล่ะ แต่ว่าเราบ่ได้เอานะถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งซื่อๆ
ได้แหละ
ให้เอื้อยแปะถือซอยดู ถือเสียมบ่
ได้
น้องนะพี่น้องเอ้ย <laughs> น้อยหนึ่งบ่อยากให้เอื้อยเฮ็ดย้านเอื้อยเมื่อยเอื้อยตักน้ำขึ้นเที่ยอันขึ้นเฮือนก็ถามเอื้อยตักขึ้นได้บ่เพิ่นเกรงใจเฮาเฮาก็เกรงใจเพิ่นให้เอื้อยแปะถือซอยนะมันหนัก สาวแบกต้นกล้วยเมื่อทุกคนต้นกล้วยบ้านเฮาน่ะเอากล้วยน้อยก็ได้ <laughs> แต่ว่าบ้านเพิ่นน่ะเขาให้เอาที่ว่ามันเป็นมีหวีเด้พี่น้อง มีหวีกล้วยนำ น้องก็เลยแบกเมื่อ ยายคือให้เอาต้นกล้วยใหญ่แท้ เออมัดใส่เสาเฮือนเนาะบ่แม่นกล้วยแห่เคย เก่ง ถ่ายคลิป เขาบ่ให้ย่อ น้องบ่ให้ย่อ เอาไว้นี่แหละเขาก็ลิงามันออกแล้วเขาก็ไปมัดติดเสาเฮือนเนาะทุกคน อืมงานดองบ้านอันเขาเจ้าก็ซ้ำกับงานบุญนะพี่น้องม่วนเด้เด็กน้อยนี่แต่พูดหล่อๆ ไปไสนี่นะ โอ้เพิ่นก็มาในงานดองนี่เนาะ แต่ผู้แต่งตัวหล่อๆพี่น้องเด็กน้อยผู้ชายหลายเนาะ รับมีดแบบใหม่เนาะทุกคนรับใส่เสาไฟ
เจ้าว่าทำไมคือเมื่อสวรรค์จะฮอด
อ้า
มาน้องมาน้องมานี่เลยจ้ากันนะ
เราไปแล้วเขาขอถ่ายคลิปเลยเด้อ
อะไรตะโดนทำจาน่ะ
ถ่ายวิดีโอ
เอาละ
เอาละซิม
โอ้มึงหาเอากำลังกินไปน้ำเขา
ซิมให้เบิ่ง ซิมซิมให้เบิ่งเด้อหาตอนหนึ่ง
โอ้ยยาละ
อย่าเลย
มันเมื่อยละ
<laughs> มันเมื่อยเลย
ให้หมดนี่นะ
ถ้าเจ้าเจ้ากินปลาดิบเนาะทุกคนฮะ
ให้เราลองหัวมือนะ ให้เราลองหัวยานเจ้ายานอีกบ่บ่ยานบ่
กินหัวมันนะ
โอ้กินหัวมันนะ
บ่เฮาบ่อยากดอก
บ่ยานบ่
เฮาบ่ได้กินนำเฮาก็เลยบ่อยาก
เออพยานเจ้าบอกอยู่สวรรค์ยานโอ้ย
<laughs> บ่เป็นหยังดอก
เอามันนั่นเนาะ
ปลาแซ่บบ่ปลาดิบนะ
เช็ดเลยโอ้ย
แซ่บกว่าปลาสุกบ่
บ่แซ่บแบบอันนี้แหละพญาบอกเขาคนเราเถิง
เออ
กินแข็งแห้งลาย อ่า จะเบิ้งเพชรนี่
บ่ บ่ต้องห่อกับผักเนาะจับขุยเลย
ซอยยังผักผักยังอยู่ไกล ขนาดมันเพชรนี่ยังเขาบุกิน
เออ
ไล่ลงไหม
อืมเป็นตาแซ่บเด้เห็นเจ้ากิน
อืม พออยู่ก็
มีแต่ผู้ชายเนาะพี่น้องเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวเฮ็ดแนวกินเอง
ตอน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 จิมนี่ละนายดัง
เขาเจ้าลาบเอาแล้วปิ้งเนาะกองเต็มเลยมีแต่ปิ้งปลาฮะ
น้องอยู่ใส่น้องนี่เนี่ย บ่แม่น น้องอยู่ใส่เหรอ
เฮานะ
เออ
อยู่เมืองไซภูทอง
โอ้ไกลเติบเลยนะ
ไกลอยู่อันเมืองไซภูทองผาดโพนน่ะเด้
มายังนี่
มาอันเพื่อนหมู่หมู่น้องทรายนี่มาเล็ดเด้เฮา
มาที่น้ำเขาเหรอ
โดยแบบงานแต่งแล้วเพิ่นก็เลยบอกให้มานะ เอาบ่เคยมาจักเทื่อไกลเนาะไกลแฮง
โอ้พอแล้วนะ
ขี่รถแบบจนลืมเลยว่าจักชั่วโมง
เขากินแถวนี้คือเชื่ออะไร
ฮะ
คือเชื่อเขาว่าเขากินแถวนี้
ก็แซ่บเด้
โอ้
ก็แซ่บเราเคยกินบ่บ่ติดอกเพราะว่าเราเคยกินน่ะนะเป็นตาแซ่บ
เอาเลย
<laughs> เข้าใจคำภาษาลาวเฉยเนาะ
อืมเข้าใจ
อันนี้เป็นแจ่วขี้ปลาบ่
พี่ป้ากับมังพิษนะใส่ลายเติบ หมอนี่แหงวยานนี่
เรากินเป็นตาแซ่บ
เจ้าเห็นมันกินส้มยันเจ้าปบแล้ว
เออกินแซ่บอะดีแล้ว เออมีแต่ผู้ชายเฮ็ดแนวกินเนาะถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยผู้หญิง
ทางเข้าทางเบอร์อันนั้นเราลุ่มตางเราลุ่มเขาเฮ็ดเราลุ่มมันมีแต่ไม่ยิง
ดีได้ผู้ชายเฮ็ดกิน
อืม
<laughs> ผู้หญิง
โอ้ย นี่ยังแห่งกี่คานนั่นนี่
<laughs> ขี้คร้าน
ผู้เฮ็ดหัน
เออ
บ่มีผู้เฮ็ดจำเป็นเห็น
เอาไปใส่อัน
วิทย์ดองกับเมื่อป่ะ
โดยวิทย์ดองเฮากับเมื่อมื้ออื่นนี่แหละสิเมื่อนี่เจ้ามาแต่บ้านอันนั้นน่ะบ่บ้านเจ้าบ่าวนะ
บ้านดองอะไรบ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้ว
โดย โอ้ บ่ได้เคยไปบ่อันเมืองเมืองไชภูทอง
บ่บ่เคย
โอ้ อ้าปิ้งปลานี่ปิ้งปิ้งแต่เที่ยงหาบ่ายนี่ก็บ่เบิดมันหลาย มีแต่ปลาแม่น้ำแม่น้ำเซเนาะเซระนองอะทุกคนปลาแม่น้ำเซเบิดเลย
ว่ามึงใช้ความพูดพูด
ปลาตองปิ้งเนาะ <laughs>
พูดไปสอนไหม
จักแม่นจักปิ้งเลย อันนี้ตอนอันนี้เรากินเที่ยงเนาะทุกคน เจ้าอัน
นะบ้านบ้านครูก็สอน
ฝ่ายเจ้าอ่าพี่น้องทั้งเจ้าบ่าวเฮ็ดเนาะฝ่ายเจ้าพี่น้องทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นแหละเราอะ ซอยกันเฮ็ดมีแต่ผู้ชายเนาะ เขาเจ้าถามกันว่ารัดอยู่ไสรัดกันพอเข้าใจคำภาษาเว้าเพิ่นถามกันดอก <laughs> เฮามาแต่เมืองไชภูทอง เมืองไชภูทอง เคยไปบ่
เคยไปแล้ว
เออเคยไปบ่
โอ้มาเฮาจะมีพี่น้อง
เขาก็ไปไปแล้วเทื่อหนึ่งสอง
มีพี่น้องบ่ อยู่บ้านหยัง
เจ้าบ้านบ้านยัง
บ้านอาจารย์บ้านข่อย
นายจ้าน
โดย บ่จักดอกเนาะ
จะออกแต่เมืองใช้บุทอง
ฮะ
ออกใช้เมืองใช้บุทอง
ไกลปานใดกับบ้านทาโพเมืองบ้านนายจาน
โอ้บ้านท่าโพบ่
เออ
ไกลเติบอยู่รู้จักอยู่บ้านท่าโพ
ใช่นี่
ผู้ไทยบ่
เออ
ไทยท่าโพนะ
แบบคนที่เวียงนี่มาจะบิดเราเลยเรามาเอาเมียอยู่นี่
เออ
มาเชิมอยู่นี่นะให้มันดีนะ
อันนี้พลานบ่
<laughs>
อยู่พลาน
เดี๋ยวนี้เราอยู่เราอยู่พลานเนี่ย
โอ้โดยโดยแล้วเบิ่งบ่อนเขาเจ้าปิ้ง เจ้าแปรนี่นั่งนั่งถาเนาะทุกคน
นำหมู่แบบหัวหน้าชวนไปส่งรถแล้วก็ไปลินนั่นลินนี่
ฮะ อิหยัง
โอ้ไปเลยไปเนาะ
แหน่เขาเจ้าได้ปิ้งซับ มันเตามันอันน่ะ น้ำมันไหลมาแล้วเด้ทุกคนไหลมาแล้วมันใส่ถึกเตาแล้วไฟมันหมดปุ๊บ <laughs> พาก็เลยปิ้งบ่ได้ สิต้มเอาบ่นะ ฮะ หรือว่าปิ้ง แม่เตานะ ไอเดียเจ๋งเลยเนาะ เพราะว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วก็ปิ้งได้หลายหลายกว่าเตาบ้านลัดอีกปิ้งเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย เจ้าสลาดอยู่เด้ เดี๋ยวซอยออกก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดแนวกิน ไปขวางทางเพิ่น มื้อนี้มีแต่ปลาเนาะเมนูปลา กินปลาแหละดีที่สุดเนาะทุกคน
ทางพี่น่ะส่วนหลายเขาแบบนิยมแบบปิ้ง
ปลา ปิ้งเนาะ
คือทางเรานี่ปลาตองนี่ต้องลาบแต่ว่าทางเขาน่ะส่วนหลายมีแต่ปิ้ง
อืมปลาตองหน่อยเดียวติ
ปิ้งปิ้ง ปิ้งแล้วก็แกง
น้อยเนาะ อืมปิ้งแล้วก็แกงง่ายๆเด้ บ้านเฮากินยากบ้านเฮา
ลาบต้มแกงปลาปลาหยังเกาะ
เขาเจ้าก็ลาบอยู่ลาบหน่อยหนึ่งแต่ว่าปิ้งเอาง่ายๆก็แซ่บพร้อม มันบ่คาว จักมันปลาหยังเนาะ ไป
บ่ร้องว่าซั่น
ฮอด ฮอดยามกินแล้วนะทุกคนสุกแล้วนี่อันนี้เป็นลาบปลาดิบ แม่นบ่ลาบปลาดิบดิบบ่
เออแม่นละ
เออเป็นตาแซ่บ
เขาบ่เฮ็ดได้ดิบเขาบ่เฮ็ดได้สุกนะ
เฮ็ดคือกันนั่นแหละบ้านเฮาก็
เฮ็ดเจ้าเฮ็ดต่างก็กินนำแล้ว
<laughs>
จานกินแล้ว
คันแม่นว่าเฮาอันมีผักหลายๆนี่สิแซ่บเลยเนาะทุกคนแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้อัน กินกับผักคือบ้านเราเด้เขาย่อแต่อันลาบปลาแล้วก็ปิ้งปลาเนาะ
เรือไอ้นาง อย่าพยายพยายเลย
อืม
อาชามันไทยอ้าว
เขาย่อ
ยินดีเนาะเฉลยเลยเฉลย
ฝ่ายเจ้า ย่อเองเฮ็ดเองแล้วก็ย่อเอง อืมแขกคนอยู่พี่เต็มเลย กับสบายดียามเช้าทุกคน ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้แล้วเราถ่ายบ่แล้วเพราะว่าฝนตกแฮงมื้อนี้ก็เลยมาต่อเนาะทุกคนเสียงเพลงดังๆทางในบ่ฮู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์หรือบ่ มื้อนี้ยังอยู่ที่บ้านปาจะเตียนเนาะพี่น้องเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคนเพราะว่าเรายังบ่ทันละกลับก็สิกลับมื้อนี้แหละ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้องานดองมื้อสุดท้ายแล้วแล้วแล้วพี่น้องเขาเจ้ากินงัวมื้อนี้เนาะว่า รายละเอียดไปเบิ่งที่ช่องบอกก่อนนะเพอมีสองช่องพี่น้องแยกกันถ่ายเนาะ
สบายดีทุกคนสบายดียามเช้า
เป็นไงแปลพามาอยู่บ้านเขาเจ้านะ <laughs> บ่ปาก
บ่อากาศดีดี
อากาศดีเพิ่นว่า
งาม อยากมาดู๋ๆอยู่
งาม อยากมาอยู่ด้วยอยากเกรงใจเขาเจ้าเนาะ
แม่น
อืมเกรงใจเพิ่น อันนี้สิเป็นเด็กน้อยเขาเจ้าเล่นมักบีเนาะทุกคนเนาะยิงมักบีดูหำ เด็กน้อยผู้ชายหลายเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวอันมื้อนี้เราสิมีภารกิจไปทางอื่นแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าสิไปอ่าเล่นบ้านอื่นแล้วเนาะพี่น้อง ก็แล้วก็สิเดินทางกลับตามเส้นทางเราเลยเนาะพี่น้องอันนี้สิเราถ่ายทางหลังบ้านนะทุกคน งานดองก็ง่ายง่ายเรียบง่ายเนาะพี่น้องบ่คือบ้านรัฐ แต่ว่าเขาเจ้ากินนี่สองมื้อเนาะพี่น้องมื้อวานนี่สามเออสามเนาะ มื้อมื้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นมื้อเตรียมงานมื้อที่สองก็กินกินหมูเนาะ มื้อที่สามกินงัวเนาะทุกคนแต่ว่าเรียบง่ายและที่สำคัญคือผู้หญิงเนี่ยบ่ได้เฮ็ดเวียกปานใดเนาะพี่น้องอันบ้านเขาเจ้านะ
มีแต่ส่วนหลายส่วนหลายมีแต่ผู้ชายเฮ็ด
งานดอง เออส่วนหลายมีแต่ผู้ชายตื่นมาผู้ชายก็เฮ็ดแนวกินครัวอยู่ครัวกินแบบ คืออย่างอ่าละถ่ายนั่นแหละฝ่ายเจ้าบ่าวเขาก็เฮ็ดกินเองเจ้าสาวก็เฮ็ดกินเองนะพี่น้อง <laughs> และมีแต่ผู้ชายแต่งอยู่ครัวกินยังไปหัวหยัง
เด็กน้อยก็ยิงบักบีมาแล้วจะเอาตีนไปลัดลง
<laughs> ผู้หญิงน่ะส่วนมากอ่ะสิอ่าล้างถ้วยแล้วก็
ก็สิหาย ตักน้ำ
ตักน้ำเนาะ
เป็นแบบ
แล้วก็ย่อแขกซื่อๆเนาะ
ไข่ที่เฮ็ดเวียก เฮ็ดแต่เวียกผู้หญิง
เออเฮ็ดเวียกผู้หญิงแล้วก็ย่อแขกซื่อๆแล้วก็แนวกินเขาเจ้าก็คืออย่างลัดถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องแบบบ่ได้เฮ็ดหยังหลายคือบ้านลัดเด้พี่น้องแบบบ่ได้เฮ็ดหลายอย่างนะ
เทื่อเนาะ
เออแต่ว่าเฮ็ด
แต่ว่าเฮ็ดบ่หลาย
เออเฮ็ดบ่หลาย แล้วก็กินแบบง่ายๆนะเรียบง่ายเนาะพี่น้องแบบนี้แหละง่ายที่สุดเลยบ่บ่มียุ่งยากแบบบ้านเฮาแบบมีข้าวปุ้นมีซี้นลาบซี้นมีต้มมีนั่นมีนี่เออแต่ว่านี่เขาเจ้าแบบ
ของหวานของคาว
ลาบสองถ้วยแล้วก็ไปย่อแขกได้เลยเนาะพี่น้อง ก็แบบมันเรียบง่ายแฮงนะหลัดมักเลยพี่น้องเอ้ยแบบยังแบบง่ายๆสบาย <laughs> ก็อย่าไปเหยียบบักบีน้อง <laughs> อันนี้เป็นเด็กน้อยเขาจะเล่นบักบีเนาะพี่น้องเด็กน้อยก็คือกันเนาะทุกคน ต่างจากบ้านลัดแฮงบ่เล่นเกม บ่เล่นเกมบ่ติดโทรศัพท์เนาะพี่น้องเล่นบักบีคืออย่างลัดแต่เป็นเด็กน้อยอันนี้ถ้าเป็นตะกี้อ่าลัดประมาณ อ่าประมาณซ้ำเด็กน้อยแหละพี่น้องบ้านลัดก็ลัดก็เล่นแบบนี้แหละ <laughs> อยู่เฮิงเลยพี่น้องเบิดไปทีละอย่างสองอย่างเนาะขนาดบ่ต้นนี่ยังเมื่อแล้วแต่ว่ายังบ่ทันละพาเพิ่นเมื่อเนาะพี่น้อง
เสื้อน่ะเสื้อถือมาสองชุด
เสือถือมาสองสุดซักซักซักถือแต่ว่า
ซักซักนุ่งซักนุ่ง
ตอนเฮาอัน ตอนอ่าเฮาบ่มาน่ะฝนบ่ตกแต่ว่าฝนมาน่ะฝนตกสองมื้อนะทุกคนไปไปยืนตันน้องเขาเจ้าเล่นมักบี
ฝนน่ะตกคุมื้อ
ฝนน่ะตกสองสองมื้อสามมื้อเนาะแปะเนาะ
ฝนตกแรงค่ะแต่ว่าน้ำมันคือบ้านเรา
เออ เขาเจ้าว่า
บ้านเราน่ะฝนตก
เขาเจ้าว่าลัดมาแล้วฝนตกเอาฝนมาผากเออลัดเป็นอิหยังที่แบบว่า ชุ่มชื่นมีความแบบ
อบอุ่น
<laughs> ชุ่มชื่น บ่แม่นนะเนาะทุกคนเฮามาแล้วฝนตกแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยตกแรงพายุเข้าแล้วก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายคลิปฟ้าเหลื่อมติ๊กต่ำจนไฟนี่ดับสี่ สามสี่เทื่อเนาะทุกคนแต่ว่าบ่ดับเลยดับมาดับมาดับมาก็ดีคือกันเนาะ เฮ็ดหยังนะเหี่ยว เบิ่งหมูเหี่ยว
ตื่นมันคือแก้ว